นานมาแล้วที่หมู่บ้านดงวังเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่กลางหุบเขาในแถบป่าลึก สองปีมานี้ที่หมู่บ้านเกิดความแห้งแล้งจนชาวบ้านไม่สามารถทำสวนทำนาหรือทำการเกษตรใดๆได้เลยชาวบ้านต้องประสบกับความอดอยากเกิดความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญผู้ใหญ่กำปอผู้นำหมู่บ้านดงวังได้เรียกลูกบ้านมาเพื่อปรึกษาหารือผู้ใหญ่กำปอบอกกับลูกบ้านว่าพวกเราข้าว่าจะขออาสาพวกผู้ชายสักห้าหกคนออกเดินทางไปกับข้าข้าจะพาออกไปหาสถานที่แห่งใหม่เพื่อตั้งหมู่บ้านหากพวกเราไม่คิดทำอะไรเลยมีหวังพวกเราคงจะต้องอดตายแน่ๆเมื่อชาวบ้านได้ยินผู้ใหญ่กำปอพูดชักชวนเช่นนั้นเหล่าผู้ชายในหมู่บ้านต่างก็เห็นด้วยและยินดีจะอาสาไปกับผู้ใหญ่กำปอ ชายชาวบ้านผู้หนึ่งพูดขึ้นมาข้าเองก็ขออาสาไปด้วยนะผู้ใหญ่หากเราไม่คิดหาทำเลเพื่อตั้งหมู่บ้านใหม่เลยเด็กและคนชราในหมู่บ้านจะต้องลำบากมากขึ้นทุกวันเสียงพูดเมื่อครู่เป็นเสียงของนายเชี่ยวเขาเป็นชายหนุ่มอายุยี่สิบปีนายเชี่ยวผู้นี้เป็นคนกล้าหาญและรักการผจญภัยชอบท่องเที่ยวในป่าลึกเที่ยวหาของป่าบ้างออกล่าสัตว์บ้างหรือบางครั้งเขาก็มักจะนอนค้างคืนในป่าเขาเป็นคนไม่กลัวสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับเรื่องอาถรรพ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งความดุร้ายของสัตว์ป่าดีดีได้คนหนุ่มใจกล้าอย่างเองไปด้วยเราจะได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือกันอีกสองวันพวกเราจะออกเดินทางให้ทุกคนที่จะไปกับขบวนสำรวจเตรียมตัวกันให้พร้อมเมื่อผู้ใหญ่กำปอกล่าวจบแววตาของลูกบ้านทุกคนเปล่งประกายอย่างมีความหวังทุกคนก็มองไปที่ผู้ใหญ่กำปอด้วยความซาบซึ้งและปิติยินดี สองวันต่อมาเหล่าผู้ชายที่สมัครใจไปกับผู้ใหญ่กำปอก็ได้มารวมตัวกันอยู่ที่หน้ากระท่อมของผู้ใหญ่กำปอ จากนั้นผู้ใหญ่กำปอก็หยิบเอาสร้อยเชือกที่ทำมาจากเศษผ้าจีวรออกมาจากถุงย่ามเอาละทุกคนข้ามีของดีจะมอบให้นี่ก็คือสร้อยเชือกที่ทำมาจากเศษผ้าจีวรของอาจารย์ข้าทุกคนจงเก็บเอาไว้เพื่อเป็นสิ่งป้องกันภัยและข้าอยากจะให้ทุกคนจดจำบทคาถาจากผ้าหนังเสือนี้เอาไว้ให้ขึ้นใจ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์คับขันให้ท่องบทคาถานี้จะช่วยให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้จากนั้นคณะสำรวจของหมู่บ้านดงวังก็ช่วยกันจัดเตรียมสัมภาระและสิ่งของที่จำเป็นขึ้นบนข้อเกวียน มีวัวเทียมเกวียนไปสองตัวเป็นวัวของผู้ใหญ่กำปอชื่อเจ้าตะวันกับเจ้าภูผานำพาเหล่าคณะสำรวจของหมู่บ้านดงวังล่อนเล่พเนจรออกมาหาสถานที่แห่งใหม่เพื่อตั้งหมู่บ้าน ผู้ใหญ่กำปอเป็นคนควบคุมเกวียนพาลูกบ้านหกชีวิตฝ่าป่าหนาดงทึบลัดเลาะไปตามซอกเขาดงสูง คณะสำรวจของหมู่บ้านดงวังออกรอนแรมมาได้สามวัน ก็มาเจอกับสถานที่แห่งหนึ่งบริเวณนั้นเป็นที่ราบสลับกับเนินสูง ที่ราบลุ่มเหมาะแก่การทำเกษตรส่วนที่เนินสูงเหมาะแก่การสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนี่พวกเราข้าว่าที่นี่แหละเหมาะแก่การตั้งหมู่บ้านพวกเรามองไปทางนั้นสิที่ตรงนั้นเป็นที่ราบสลับกับเนินสูงทางทิศตะวันออกมีทิวเขาล้อมรอบส่วนทางทิศตะวันตกมีลำน้ำเล็กๆไหลทอดลงมาจากภูเขาทุกคนคิดว่าอย่างไรพวกเราทุกคนก็เห็นด้วยกับผู้ใหญ่ ดีงั้นพวกเราก็พาชาวบ้านอพยพมาตั้งหมู่บ้านที่นี่กันเถอะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เนินสูงตรงนั้นมีหลุมและดูคล้ายจะเป็นบ่อน้ำไหนนำทางข้าไปดูสิ นายเชี่ยวนำทางผู้ใหญ่กำปอกับทุกคนไปยังหลุมที่นายเชี่ยวบอกว่าเหมือนจะเป็นบ่อน้ำ สิ่งที่ผู้ใหญ่กำปอและทุกคนเห็นบริเวณนั้นเป็นพระลานหินโล่งกว้างขนาดใหญ่และที่เนินพระลานหินนั้นก็ปรากฏมีบ่อน้ำเป็นหลุมกลมๆและบ่อน้ำนั้นก็มีขนาดพอๆกับครกมองตำข้าวทุกคนต่างก็มองดูอย่างประหลาดใจ ผู้ใหญ่เครื่องไม้เครื่องมือชนิดใดกัน ที่ใช้ขุดเจาะหินตรงนี้ให้เป็นบ่อน้ำขนาดเท่ากับครกมองตำข้าวเช่นนี้ได้นายเสาถามขึ้นมาด้วยความสงสัยขณะที่ผู้ใหญ่กำปอยังคงเดินวนดูรอบๆบ่อน้ำก่อนจะเล่าให้เหล่าลูกบ้านฟังว่าสมัยนั้นตอนที่ข้าเป็นเด็กหนุ่มพ่อของข้าเคยเล่าให้ฟังว่าหลุมน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นนี้มักจะเป็นเสมือนประตูสู่วังนาคินเมืองนาคาของเหล่าพญางูใหญ่และพญานาคแต่ข้าก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องเหล่านี้มีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด พอพูดจบผู้ใหญ่กำปอก็ชะเง้อหน้ามองดูที่ปากบ่อน้ำแกใช้ก้อนหินลูกเท่ากำปั้นโยนลงไปในบ่อพร้อมกับนับเลขอยู่ภายในใจแกนับไปถึงเลขสี่เสียงของก้อนหินก็กระทบกับผิวน้ำให้แกได้ยินผู้ใหญ่กำปอพูดขึ้นมาด้วยความดีใจโอ้พวกเรานี่ขนาดเป็นช่วงฤดูแล้งในบ่อนี้ก็ยังพอมีน้ำอยู่บ้างและน่าจะเป็นบ่อน้ำจืดนะจากนั้นผู้ใหญ่กำปอและเหล่าคณะสำรวจก็กลับไปนำพาผู้คนจากหมู่บ้านดงวังอพยพมาตั้งหมู่บ้านใหม่ที่นี่และตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่า หมู่บ้านเนินบ่อคำเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาตามสถานที่บริเวณนั้นเมื่อชาวบ้านทุกคนช่วยกันสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยจนเสร็จผู้ใหญ่กำปอก็นำพาชาวบ้านบวงสรวงเทวดาฟ้าดินพร้อมกับบอกกล่าวผีป่าเจ้าเขาด้วยเครื่องสังเวยและดอกไม้ธูปเทียน พิธีกรรมนี้ถูกจัดขึ้นที่หน้าหมู่บ้านแบบเรียบง่ายสร้างความสบายใจสบายกายให้แก่ชาวบ้านทุกคนเป็นอย่างมาก หลายเดือนต่อมาเหมือนทุกอย่างที่หมู่บ้านเนินบ่อคำจะราบรื่นไปได้ด้วยดี ชาวบ้านสามารถทำสวนทำนาและทำการเพาะปลูกพืชไร่ได้ตามที่ต้องการชาวบ้านทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ขาดไม่เขินเหมือนกับที่ผ่านมา แต่แล้วก็ได้เกิดเรื่องราวประหลาดขึ้น ค่ำคืนอันมืดมิดปกคลุมผืนป่าอันเงียบสงัด ในยามสองของคืนนั้นจันทร์ครึ่งเสี้ยวลอยเด่นตรงกลางหัวพร้อมกับกลุ่มดาวที่พราวพรั่งอยู่บนท้องฟ้าส่องแสงสลัวลอดผ่านใบไม้ที่หนาทึบสาดแสงลงสู่พื้นดินเป็นหย่อมๆนายเชี่ยวเดินลัดเลาะออกมาตามเส้นทางที่คดเคี้ยวหลังจากที่เขาเข้าไปดักสัตว์ในป่าลึกแสงจันทร์ส่องลงมาพอที่จะมองเห็นทัศนียภาพรอบๆบริเวณป่าทางเดินได้พอเลือนลางนายเชี่ยวเดินมาใกล้จะถึงบริเวณบ่อน้ำเก่าแก่ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านก็ปรากฏเห็นเงาเงาหนึ่งกำลังเดินไปทางบ่อน้ำ ด้วยความสงสัยนายเชี่ยวจึงแอบเดินตามไปห่างๆแสงสลัวจากแสงจันทร์ที่ส่องลงมาทำให้เขามองออกว่าเงาตะคุ่มตะคุ่มนั้นเป็นเงาร่างของผู้หญิงนายเชี่ยวรู้สึกแปลกใจเพราะในเวลายามสองเช่นนี้ไม่น่าจะมีคนในหมู่บ้านออกมาตักน้ำเงาของหญิงคนนั้นเดินไปหยุดที่ขอบบ่อแล้วเธอก็ใช้มือเขี่ยค้นหาสิ่งของบางอย่างตามก้อนหินที่อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำค้นหาไปได้ไม่นานนักเธอก็หยิบเอาสิ่งของสิ่งหนึ่งขึ้นมาของสิ่งนั้นดูคล้ายกับเกล็ดของสัตว์จำพวกปลาหรือไม่ก็งูแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือสีของเกล็ดนั้นเป็นสีทองและมีขนาดพอๆกับฝ่ามือของนางส่งแสงวาววับสะท้อนกับแสงจันทร์ครึ่งเสี้ยวในยามค่ำคืน ขณะที่นายเชี่ยวกำลังมัวแต่คิดสงสัยจู่ๆหญิงสาวก็กระโดดลงไปในบ่อน้ำต่อหน้าต่อตาการกระโดดลงไปในบ่อน้ำของหญิงสาวทำให้นายเชี่ยวตกใจมากในใจของนายเชี่ยวกลัวว่าหญิงสาวผู้นั้นจะได้รับอันตรายถึงชีวิตเขารีบวิ่งไปที่ปากบ่อน้ำพยายามมองหาหญิงสาวในความมืดแต่ก็ไม่พบเธอนายเชี่ยวเพียงแต่แลเห็นผิวน้ำที่สงบนิ่งที่มีเพียงเงาจันทร์ครึ่งเสี้ยวสะท้อนผิวน้ำเป็นประกายวาววับนายเชี่ยวรู้สึกราวกับว่ามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ภายใต้ผิวน้ำอันมืดมิดนั้น นายเชี่ยวตัดสินใจกระโดดลงไปในบ่อน้ำเพื่อจะช่วยเหลือหญิงสาวคนนั้นขึ้นมา เขากลั้นหายใจดำลงไปใต้ผิวน้ำและพยายามมองหาร่างของหญิงสาวอีกครั้ง แต่แล้วเขาก็ต้องประหลาดใจนายเชี่ยวเห็นร่างของหญิงสาวกำลังดำลงไปในน้ำลึกเพื่อหนีพญานาคสองตัวที่กำลังไล่ตามหลังไปอย่างไม่ลดละ นายเชี่ยวเห็นว่าเหตุการณ์นั้นคับขัน เขาใช้มือกำสร้อยเชือกที่ผู้ใหญ่กำปอนั้นมอบให้ แล้วท่องกำกับด้วยบทคาถาอย่างตั้งใจ เพียงหวังว่าจะช่วยเหลือหญิงสาวผู้นั้นให้พ้นจากพญานาคสองตนนั้นให้ได้ ทันใดนั้นเองก็เกิดมีแสงสีทองส่องเป็นประกาย ลอดออกมาจากมือที่กำสร้อยเชือกนั้นไว้ ด้วยฤทธานุภาพของมนตรา แสงสีทองนั้นส่องไปกระทบกับตัวของพญานาคทั้งสองตน จนพญานาคได้รับความเจ็บปวด และยากจะต้านทานฤทธานุภาพนั้นได้ จากนั้นพญานาคทั้งสองตนก็ว่ายฝ่ากระแสน้ำหายไป นายเชี่ยวก้มมองดูที่สร้อยเชือกด้วยความโล่งใจ แต่เมื่อเขาหันกลับไปมองที่หญิงสาวอีกครั้ง เขาก็พบว่าหญิงสาวคนนั้นกำลังกลายร่างเป็นงูใหญ่ ตัวสีดำมะเมื่อม มีลำตัวขนาดใหญ่เท่ากับต้นตาล และทันใดนั้นเอง กระแสน้ำในบ่อได้เกิดหมุนเป็นเกลียวคลื่นอย่างแรง เกลียวคลื่นน้ำนั้นก็ได้ดูดเอาร่างของนายเชี่ยวลงไป ราวกับว่าเขากำลังตกลงมาจากที่สูง นายเชี่ยวพยายามที่จะทรงตัวแต่ก็ไม่สามารถต้านทานกระแสน้ำได้ ร่างของนายเชี่ยวก็ค่อยๆถูกดูดลงไปในความมืดมิด จนในที่สุดเขาก็หมดสติไป นายเชี่ยวหมดสติไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ เขาค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมา และได้มองเห็นแขนอันเรียวเล็กผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ที่กำลังใช้ผ้าเช็ดตามใบหน้าของเขา กลิ่นหอมจากผ้าทำให้นายเชี่ยวค่อยๆได้สติและฟื้นขึ้นมา นายเชี่ยวพยายามมองไปที่ใบหน้าของหญิงสาว แต่เขาก็มองเห็นได้ไม่ค่อยชัด นายเชี่ยวยังคงรู้สึกว่าทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัว มันยังคงหมุนเหมือนกับเกลียวคลื่นน้ำที่นำพาเขามาในสถานที่แห่งนี้
ท่านฟื้นแล้วหรือ
เสียงของหญิงสาวถามขึ้นมา
ท่านกระโดดลงบ่อน้ำตามเรามาสินะ และท่านได้ช่วยเหลือเราเอาไว้จากพญานาคอันธพาลสองตนนั้น
นายเชี่ยวพยายามตั้งสติและปฏิปต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ชั่วครู่ ข้านึกว่าเจ้าเป็นคนในหมู่บ้านเนินบ่อคำ ข้าก็เลยคิดจะช่วย แต่ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะกลายร่างเป็นงูใหญ่ ลำตัวสีดำมะเมื่อม หญิงสาวก็พลางหัวเราะเบาๆ และในตอนนี้ นายเชี่ยวก็มองเห็นใบหน้าของหญิงสาวผู้นั้นได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ใบหน้าของเธองดงามราวกับเทพธิดา นายเชี่ยวรู้สึกราวกับต้องมนต์สะกดจนไม่อาจจะละสายตาจากใบหน้าของเธอได้
เราซาบซึ้งที่ท่านเป็นคนดี คิดช่วยเหลือคนอื่น ที่ไม่เคยแม้แต่จะรู้จักกันมาก่อน
สิ้นคำพูดของหญิงสาว นายเชี่ยวก็มองไปรอบๆอย่างประหลาดใจ เขามองเห็นว่าปราสาทราชวังแห่งนี้มีความสวยงามตระการตา เสาทุกต้นของปราสาท สลักเสลาด้วยลวดลายพญางูใหญ่ มีความปราณีตสวยงามวิจิตรพิสดาร และตัวปราสาทตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง ผู้คนในเมืองแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ดูแปลกตา ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น ชาวเมืองเดินผ่านไปเดินผ่านมา และดูเหมือนว่าไม่มีใครสนใจเขาทั้งสองคนเลย นายเชี่ยวรู้สึกว่าชาวเมืองทุกคนมองไม่เห็นตนและหญิงสาว นายเชี่ยวมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมาด้วยความสงสัย เขาเอ่ยถามหญิงสาวว่าที่นี่คือที่ไหน หญิงสาวคนนั้นก็ตอบกับนายเชี่ยวว่า
ที่นี่คือเมืองนครบาดาล เป็นเมืองที่อยู่คู่ขนานกับโลกมนุษย์ของพวกท่าน และตอนนี้ท่านอยู่ที่วังนาคิน เป็นเมืองของพญางูใหญ่ พระนามว่าอุรุคนาคา
เมื่อนายเชี่ยวได้ยินจากปากของเธอเช่นนั้น เขาก็มีทีท่าตกใจออกมา เขาถามหญิงสาวอีกว่า
แล้วข้าจะออกไปจากเมืองนี้กลับไปที่หมู่บ้านเนินบ่อคำได้อย่างไร
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะในตอนนี้ประตูของวังนาคินได้ปิดลงแล้ว และจะเปิดอีกเมื่อใดก็ไม่ทราบได้
เมื่อนายเชี่ยวได้ยินเช่นนั้น เขาก็รู้สึกตกใจกลัวมากกว่าเดิม และเขาก็ได้ขอร้องให้หญิงสาวพาเขาไปที่ประตูทางออกของวังนาคิน แต่ก็ถูกหญิงสาวผู้นั้นปฏิเสธอีกครั้ง
ท่านออกไปตอนนี้ไม่ได้หรอก ท่านต้องรอเวลาเท่านั้น
นายเชี่ยวทิ้งตัวนั่งลงด้วยความหมดหวัง เขาก็คิดบ่นอยู่ภายในใจ
ตายแน่ๆ หากเป็นเช่นนี้ เราคงจะไม่มาติดอยู่ในเมืองนี้จนตายใช่ไหม
ความคิดของนายเชี่ยวที่เพียงแค่คิดภายในใจ แต่ดูเหมือนว่าหญิงสาวจะได้ยินสิ่งที่เขาคิด เธอจึงพูดปลอบใจนายเชี่ยวไปว่า
ท่านไม่ต้องตกใจไป ท่านจะปลอดภัย และจะกลับไปยังบ้านเมืองของท่านได้อย่างแน่นอน หากประตูเมืองนาคินเปิดขึ้นเมื่อใด เราจะบอกกับท่านด้วยตัวเราเอง
คำพูดของเธอพอที่จะทำให้นายเชี่ยวคลายความกังวลใจลงได้บ้าง นายเชี่ยวเอ่ยถามหญิงสาวต่อไปอีกว่า
แม่นาง เจ้าชื่อว่าอะไร
หญิงสาวหันกลับมามองที่ชายหนุ่มเชี่ยวด้วยสีหน้าที่แปลกใจ จากนั้นนางถามกลับไปว่า
แล้วท่านล่ะ นามว่าอะไร
นายเชี่ยวมองไปที่ดวงตาของหญิงสาว
ข้าชื่อเชี่ยว เป็นหนุ่มที่รูปงามที่สุดในหมู่บ้านเนินบ่อคำ
ฮึ รูปงามอย่างนั้นหรือ
หญิงสาวมองดูนายเชี่ยวพร้อมกับส่ายหน้า เมื่อเธอได้ยินนายเชี่ยวบอกว่าตนเองนั้นเป็นหนุ่มรูปงาม
ข้าจะบอกท่านนะ นอกจากเจ้านครนาคินที่มีพระนามว่าอุรุคนาคา ผู้คนที่นี่ไม่มีใครมีชื่อเรียกกันหรอกหนา ที่นี่ชาวนาคินทุกคนจะไม่มีนามใดๆให้เรียกทั้งสิ้น เพราะว่าหากหมดบุญจากเมืองนครนาคินนี้ไปแล้ว พวกเราก็จะได้หลุดพ้นและไม่ทิ้งแม้แต่ชื่อเสียงเรียงนาม ไว้ให้โศกเศร้าเป็นบ่วงผูกมัดจิตวิญญาณของพวกเราอีกต่อไป
แล้วถ้าหากแม่นางไม่มีชื่อ หากข้าต้องการความช่วยเหลือ ข้าจะเรียกให้ใครช่วยข้าได้ละแม่นาง แม่นางช่วยตั้งชื่อให้ข้าได้เรียกสักชื่อหนึ่งเถอะ เป็นชื่อที่เรียกเฉพาะเราสองคนก็ได้ หากข้าได้กลับไปที่หมู่บ้านเนินบ่อคำแล้ว ข้าจะไม่เอ่ยนามที่ใช้เรียกแม่นางให้แก่ใครได้ยิน ข้าสัญญา
ขณะที่หญิงสาวกำลังพยายามนึกชื่อเพื่อที่จะให้นายเชี่ยวได้เรียกชื่อของเธออยู่นั้น อยู่ๆในหัวของเธอก็เกิดภาพภาพหนึ่งขึ้นมา นางเห็นตัวเองกำลังนอนอยู่บนเตียงที่ตกแต่งด้วยเพชรนิลจินดาแรดูสวยแปลกตา และมีชายคนหนึ่งกำลังพยายามเรียกชื่อของนางอยู่ตลอดเวลาว่า ทิคำพร ทิคำพรตื่นขึ้นมาเถอะ จากนั้นนางก็รู้สึกวูบวาบร่างของนางเซธลามือจับที่แขนของนายเชี่ยวไว้แน่นนายเชี่ยวก็รีบประคองนางนั่งลง
ค่อยๆนั่งนะแม่นาง เจ้าเป็นอะไรไป ทำไมอยู่ๆหน้าตาของแม่นางถึงได้ดูซีดเสียวลงเช่นนี้ล่ะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆข้าก็นึกชื่อนึงขึ้นมาได้ ท่านเรียกข้าว่าที่คำพรก็แล้วกันนะ
ได้ ข้าจะเรียกแม่นางว่าที่คำพร
หญิงสาวยังคงนึกถึงน้ำเสียงของชายผู้นั้นที่เขากำลังพยายามปลุกให้เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งอย่างอาลัยอาวรณ์เธอรู้สึกว่าเสียงของชายผู้นั้นเป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยเหมือนกับเขาเคยเอ่ยและเรียกชื่อนี้กับเธอมาก่อนจากนั้นหญิงสาวที่คำพรก็พานายเชี่ยวเดินชมปราสาทราชวังของเมืองนาคินทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างถูกอกถูกใจนายเชี่ยวเพลิดเพลินกับความสวยงามของปราสาทราชวังไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้อยู่ๆนายเชี่ยวก็นึกแปลกใจว่าตนและหญิงสาวที่คำพรเดินกันมาตั้งนานแล้วแต่เหตุไฉนท้องฟ้ายังคงความสว่างไสวอยู่เช่นเดิมนายเชี่ยวจึงเอ่ยถามหญิงสาวขึ้นมาว่า
เออนี่แม่นางที่คำพร ตอนนี้เวลาเท่าใดแล้ว
หญิงสาวที่คำพรหันมามองที่นายเชี่ยวด้วยความสงสัยนางถามกลับมาว่า
เวลาที่ท่านพูดถึงคือสิ่งใดกัน
นายเชี่ยวรู้สึกประหลาดใจอีกครั้งเขาละล่ำละลักอธิบายความหมายของเวลาให้หญิงสาวที่คำพรฟัง
เวลาก็คือในตอนนี้ เป็นตอนเช้า ตอนบ่าย หรือว่าตอนเย็นยังไงล่ะแม่นาง
หญิงสาวที่คำพรก็พยักหน้าด้วยความเข้าใจนางเล่าให้นายเชี่ยวฟังว่าที่นี่ไม่มีเวลาจะมีก็แต่คนเคาะยามคอยตีค้องทองแดงบอกเวลาให้กับพวกเราชาวนาคินหากคนเคาะยามตีค้องทองแดงสามครั้งนั่นก็หมายความว่าทุกคนจะต้องตื่นขึ้นมาทุกคนในเมืองนาคินมีหน้าที่ไม่เหมือนกันแต่ทุกคนจะต้องทำตามที่เจ้านครสั่งให้ทำเช่นนาคินตนไหนแก่ชราเจ้านครก็จะให้พวกเขาดูแลความสะอาดรอบๆวังนาคินและถ้านาคินตนไหนยังหนุ่มสาวเจ้านครก็จะให้ทำกิจธุระอย่างเช่นออกไปช่วยปกป้องสัตว์มีพิษจำพวกงูแมงป่องตะขาบไม่ให้สัตว์มีพิษเหล่านี้มารบกวนพระธุดงค์ที่ท่านได้มาปรากฏอยู่ใกล้ๆกับประตูทางเข้าออกของเมืองนาคิน หรือบางครั้งเจ้านครก็จะให้ไปเปิดถ้ำนาคินเพื่อให้พระธุดงค์ได้มีสถานที่สงบไว้ปฏิบัติธรรมและเพื่อให้พวกเราชาวเมืองนาคินได้รับฟังธรรมจากพระธุดงค์อีกด้วย นายเชี่ยวตั้งใจฟังสิ่งที่หญิงสาวที่คำพรเล่าอย่างตั้งอกตั้งใจจากนั้นเสียงจากค้องทองแดงของคนเคาะยามก็ดังขึ้นมาหกครั้ง
เสียงนี้หมายความว่าเช่นใดกันหรือแม่นาง
เสียงฆ้องทองแดงดังหกครั้งหมายความว่าให้พวกเราชาวนาคินทุกตนหยุดทำกิจต่างๆแล้วกลับเข้าที่พักของตน
แล้วแม่นางพักอยู่ที่ใด
ที่อยู่ของข้าจะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ทางท้ายวังนาคิน
จากนั้นทั้งสองก็เดินไปตามทางเดินเล็กๆจนมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่นางได้กล่าวมาก่อนหน้านี้
แม่นาง ทำไมแม่นางถึงได้มาอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แม่นางไม่มีเรือนเหมือนกับนาคินตนอื่นหรือ
หากข้าจะบอกอีกเรื่องเกี่ยวกับตัวข้าในตอนนี้ ท่านคงจะไม่กลัวข้านะ
ตอนนี้ที่ข้ามาอยู่ที่เมืองนี้ได้ ข้าก็ไม่มีอะไรจะต้องกลัวอีก แม่นางมีเรื่องอันใดก็เล่าออกมาเถอะ
ข้าจะพูดอย่างไม่ปิดบังท่าน ในตอนนี้ข้าเป็นเพียงวิญญาณที่หลุดออกจากร่าง และข้าก็จำไม่ได้ด้วยว่าข้าเป็นใคร บ้านอยู่ที่ใด ข้าก็เลยต้องมาอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้
เมื่อหญิงสาวที่คำพรเล่าจบ เธอก็รู้สึกเสียใจที่ตนเองต้องมาประสบกับเคราะห์ร้ายเช่นนี้
ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง
นายเชี่ยวรู้สึกสงสารนางเป็นอย่างมาก จึงพูดขึ้นมาว่า
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ระหว่างที่ข้ารอให้ประตูเมืองเปิดอีกครั้ง ข้าจะช่วยแม่นางหาทางกลับเข้าร่างของแม่นางให้จนได้
แล้วถ้าหากประตูเมืองนาคินเปิดก่อน ก่อนที่ข้าจะหาทางกลับร่างของข้าได้ล่ะ
ข้าจะช่วยให้แม่นางกลับคืนเข้าร่างจนได้ก่อน ข้าถึงจะกลับหมู่บ้านเนินบ่อคำ ข้าสัญญา
เมื่อได้ยินเช่นนั้น หญิงสาวที่คำพรก็รู้สึกซาบซึ้ง ที่นายเชี่ยวสัญญากับเธอว่าจะช่วยให้เธอกลับคืนเข้าร่างของเธอให้จนได้เสียก่อน จากนั้นหญิงสาวที่คำพรก็บอกให้นายเชี่ยวหาที่นอนใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้สักที่หนึ่ง และก่อนที่หญิงสาวที่คำพรจะนอนนั้น นางได้มอบเกล็ดทองขนาดเท่าฝ่ามือให้กับนายเชี่ยว และเธอยังกำชับกับนายเชี่ยวอีกว่าให้เก็บเกล็ดทองนี้ไว้ให้ดี
แม่นาง สิ่งนี้ดูเหมือนของมีค่า แม่นางมอบไว้ให้ข้าทำไม
สิ่งนี้คือเกล็ดทอง เป็นของสำคัญที่ข้าอยากจะมอบให้แก่ท่าน เพื่อตอบแทนความดีที่ท่านเคยช่วยข้าให้พ้นจากเหล่าพญานาคอันธพาล ถ้าหากท่านต้องการความช่วยเหลือ ก็ให้ท่านนึกถึงข้า ข้าจะมาช่วยเหลือท่าน
ไม่นานนายเชี่ยวก็ผลอยหลับไปเพราะความเหนื่อยล้า คืนนั้นนายเชี่ยวได้ฝันไปว่าเขาถูกพญานาคอันธพาลสองตนนั้นจับตัวเอาไว้ พญานาคอันธพาลกำลังอ้าปากเพื่อจะทำร้ายตน เสียงฆ้องจากคนเคาะยามก็ดังขึ้นมา นายเชี่ยวสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายด้วยความตกใจ เขาหอบหายใจทีๆ
ตกใจหมด ฝันนี้ช่างเหมือนกับเรื่องจริงเหลือเกิน
เมื่อนายเชี่ยวหายจากอาการตกใจ เขาก็มองไปรอบๆ แต่กลับไม่พบหญิงสาวที่คำพร เขาผุดลุกขึ้นยืน แล้วมองไปรอบๆบริเวณใต้ต้นไม้อีกครั้ง แต่ก็ไร้วี่แววของหญิงสาวที่คำพร นายเชี่ยวเริ่มรับรู้ถึงความเงียบ เมื่อมองไม่เห็นผู้คนที่เคยเดินพลุกพล่านผ่านไปมา และในตอนนี้ทุกอย่างที่เมืองนาคินก็ได้เงียบกริบจนรู้สึกน่าใจหาย ด้วยความเป็นห่วงหญิงสาวที่คำพร นายเชี่ยวจึงออกตามหาเธอ เขาเดินไปตามถนนที่ทอดยาวผ่านบ้านเรือนของชาวนาคิน นายเชี่ยวสังเกตเห็นว่าทั้งสองข้างทางบ้านเรือนทุกหลัง ล้วนถูกปิดประตูหน้าต่างอย่างมิดชิด จนทำให้บรรยากาศเงียบสงบวังเวง นายเชี่ยวยังคงเดินต่อไปจนเขาเดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลกับปราสาทวังนาคินเท่าไหร่นักเขามองเห็นเหล่าชาวเมืองมารวมตัวกันอย่างเนืองแน่นพร้อมกับเสียงโห่ร้องยินดีดังกึกก้องไปทั่วบริเวณนายเชี่ยวมองเห็นหญิงสาวที่คำพรยืนอยู่ท่ามกลางเหล่าชาวเมืองนายเชี่ยวก็รู้สึกโล่งใจเขาเห็นรอยยิ้มแห่งความสุขบนใบหน้าของเธอเธอโบกมือทักทายชาวเมืองที่มาห้อมล้อมแสดงความยินดีนายเชี่ยวก็เดาได้ทันทีว่าแท้จริงนั้นหญิงสาวที่คำพรเป็นธิดาของเจ้านครนั่นเองท่ามกลางฝูงชนที่กำลังเฉลิมฉลองด้วยความดีใจนายเชี่ยวพยายามแทรกตัวเข้าไปในวงล้อมเพื่อจะเข้าไปแสดงความยินดีกับหญิงสาวที่คำพรตอนนี้ในใจของนายเชี่ยวรู้สึกดีใจมากที่หญิงสาวกลับคืนสู่ร่างได้อย่างปลอดภัยและไม่ต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อนอีกต่อไปแต่เมื่อนายเชี่ยวเข้าไปใกล้หญิงสาวที่คำพรเขากลับต้องชะงักด้วยความประหลาดใจหญิงสาวที่คำพรจ้องมองเขาด้วยแววตาที่ว่างเปล่าราวกับว่าเธอไม่รู้จักเขามาก่อน
ท่านเป็นใครหรือ
เธอถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา
ข้าไม่เคยเห็นท่าน เรารู้จักกันมาก่อนหรือไม่
คำพูดของเธอราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจนายเชี่ยวเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงจำเขาไม่ได้ทั้งๆที่เขาเป็นคนช่วยชีวิตเธอเอาไว้และเคยสัญญากับเธอว่าจะช่วยเธอตามหาร่างจนพบให้ได้นายเชี่ยวรู้สึกผิดหวังและเสียใจอย่างมากเขาตัดสินใจหันหลังเดินจากไปอย่างเงียบๆแต่ก่อนที่เขาจะเดินจากไปน้ำเสียงของหญิงสาวที่นายเชี่ยวคุ้นเคยก็ดังขึ้นมา
เชี่ยว ท่านจะไปไหน
เธอถามด้วยน้ำเสียงขี้เล่น
ข้าล้อเล่นน่า ใครจะลืมคนที่เคยช่วยชีวิตข้าเอาไว้ได้กันล่ะ
นายเชี่ยวหันกลับมามองหญิงสาวที่คำพรก่อนจะพบว่าดวงตาของเธอกำลังเปล่งประกายด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มที่คุ้นเคย
ท่านจำข้าได้จริงๆหรือ
นายเชี่ยวถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ
แน่นอนสิ ข้าจะไม่มีวันลืมท่าน เพราะท่านคือผู้มีพระคุณของข้า
นายเชี่ยวยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเมื่อรู้ว่าหญิงสาวที่คำพรยังคงจำเขาได้ทั้งสองสบตากันด้วยความรักและความเข้าใจท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขและการเฉลิมฉลองของชาวเมืองนาคินตั้งแต่นั้นมาเจ้านครนาคินก็ประทานสมรสให้กับนายเชี่ยวได้อภิเษกสมรสกับที่คำพรธิดาของตนสืบไปการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของนายเชี่ยวเป็นเวลากว่าสามปีทำให้คนที่หมู่บ้านเนินบ่อคำก็ค่อยๆลืมชื่อของนายเชี่ยวไปเหลือไว้เพียงความทรงจำในม้วนกระดาษประวัติผู้กล้าที่ผู้ใหญ่กำปอจดจานเอาไว้หากชอบนิทานของเราช่วยกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องพิชานิทาน Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ